สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้อยู่กับเกม SMASH Legends กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยผมผมจะมาพูดถึงตัวละครซินดี้กันนะครับสาเหตุที่ผมไม่ค่อยพูดถึงตัวละครนี้หรือตัวอื่นนะครับผมที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะฮะคือมันจะมีบางตัวที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผมคือสาเหตุง่ายๆเลยก็คือ
All today.
ฝีมือผมมันยังไม่ถึงขั้นนะฮะ <laughs> คือสาเหตุที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปตัวละครอื่นๆ หรือตัวละครที่ทุกคนแบบว่าพิมพ์มาหรืออยากดูกันนะผมหรือพวกแอดทั้งหลายนะฮะหรือมือปืนทั้งหลายนะผมเพราะว่าฝีมือผมมันยังไม่ถึงขั้นนั่นเองนะผมผมก็เลยยังไม่อยากมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งซินดี้เองก็เหมือนกันนะผมฝีมือผมอาจจะยังไม่ถึงขั้นนะฮะแต่ก็ เล่นเป็นในระดับหนึ่งอยู่นะผมระดับหนึ่งเท่านั้นนะผมยังไม่ถึงขั้นอะไรเยอะหรอกนะผมไม่ได้เก่งกาจสามารถเนาะสามารถแนะนำพื้นฐานได้ที่ที่หน่อยเท่านั้นนะครับโดยสิ่งที่ผมจะมาพูดแนะนำในวันนี้นะผมนั่นคือการเล่นของซินดี้นั่นเองนะฮะอย่างแรกนี่ก็คือเวลาเราเล่นยึดแดนของซินดี้นะผมเทียบแค่ยึดแดนนะครับผมยึดแดนเนาะเวลาเล่นซินดี้เนี่ยแนะนำว่าเวลาเล่นให้ยืนแถวๆขอบวงไว้เนี่ยผมจะเล่นคล้ายๆมือปืนเลยนะผมคล้ายๆมือปืนเลยนะครับก็คือแต่แถวขอบวงไม่ใช่ขอบนอกนะเอาขอบในนะผมพยายามเล่นแถวขอบในไว้นะผมแล้วก็รอดูว่าศัตรูมันยืนนิ่งเมื่อไหร่ เพราะว่าซินดี้จะมีพิเศษอย่างหนึ่งนะผมก็คือเมื่อเราใช้ skill ใส่ศัตรูเนี่ยแล้วโดนศัตรู skill จะ cooldown นะฮะเอ้ยมันจะไม่ cooldown นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นศัตรูยืนนิ่งปุ๊บกด skill ไปป้าแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันจะมี combo ต่ออยู่นะฮะให้เรากด skill สองครั้งแบบนี้นะครับผมกด skill ไปหนึ่งทีกระโดดแล้วก็ skill อีกหนึ่งทีนะครับ skill โดด skill แบบนี้นั่นเองนะครับผมพังศัตรูออกไปนะฮะจริงๆมันจะมีท่าเพิ่มอีกแบบหนึ่งนะผมก็คือ skill ตีธรรมดาแล้วก็ skill นะฮะแต่อันนี้จะมีโอกาสหลุดบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผมก็แล้วแต่สถานการณ์นะฮะซึ่งผมแนะนำสุดๆก็ skill แล้วก็ skill เนี่ยแหละนะครับผมประมาณนี้ นะครับนี่คือวิธีเล่น basic ของซินดี้เลยนะครับผมเออเห็นหลายๆคนเล่นซินดี้แบบว่าใช้ skill มั่วอะไรทำนองนี้นะครับผมก็แนะนำเนาะ เวลาจะใช้ combo skill ใช้แค่สองอย่างนี้ก็พอนะครับผมสามอย่างดิก็คือ skill หนึ่งครั้งกระโดดหนึ่งครั้งแล้วก็ skill อีกหนึ่งครั้งนะครับผมแบบนี้ ฮึบ ฮึบนั่นนะประมาณนี้นะครับผมจริงๆอันนี้คือพลาดเลยนะถ้ากด skill ไวกันไปใช้แต่คนมันจะพลาดนะครับผมโอเค มาแล้ว skill ป้าบ ป้าบเหมือนเราต้องยืนนิ่งอยู่นิดนึงนะผมนิดนึงจริงๆปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้นะฮะถ้าเราปึ๊บอ่ะพลาดละพอพลาดปุ๊บ skill ก็จะ cooldown นะครับผมออกมาวิธีการใช้ ulti ของซินดี้เด้อผมผมเห็นคนส่วนใหญ่นะอันนี้คือผมไม่สามารถแนะนำได้แหละว่าใช้ตอนไหนได้ work นะผมแต่คนส่วนใหญ่นะผมเขาจะใช้ ulti ของซินดี้ก็ต่อเมื่อใช้ skill ว่าวหรือใช้ skill พลาดนะฮะก็คือผมมติว่าเรากด skill ใส่ตัวไปปุ๊บแล้วเราก็กดพลาดป้าบอย่างเงี้ยให้เรากด ulti กลับมาเข้าวงนะฮะคือเหมือนเป็นการใช้ ulti เพื่อเข้าวงอย่างเดียวนะครับผมที่ผมเห็นคนเขาเล่นส่วนใหญ่นะก็จะเล่นแบบนี้กันเลยนะผมเมื่อใช้ skill พลาดหรือว่าเมื่อเราโดนตีออกไปนอกวงแล้วเราต้องการเข้าวงไวๆนะครับผมหรือเข้าวงแล้วแบบว่า ผลักศัตรูออกไปอ่ะเออเหมือนแบบ surprise attack อ่ะเออการโจมตีแบบว่าฉับพลันนะผมก็ให้กดใช้ skill ไปเลย ulti ไปเลยนะครับผมแบบนี้ นะฮะซึ่งถ้า combo กับ enchant ของผมหรือ rune ของผมนะครับผม rune อย่างเดียวนะไม่มี enchant นะผมถ้าเราใช้ ulti โดนศัตรูแล้วเราเลือดน้อยนะผมเราก็จะได้รับ heal นั่นเองนะฮะโอเคประมาณนี้แหละนะผมนี่คือวิธีการเล่นแบบคร่าวๆครับผมสำหรับภาคทฤษฎีเนาะภาคปฏิบัติจริงผมอาจจะโชว์ให้เล่นได้ไม่เยอะนะผมเพราะว่าเวลาเล่นไปแล้วพูดไปมันอาจจะสมาธิแตกนิดหน่อยนะผมนิดหน่อยเนาะเออ <laughs> นะครับผมโอเคมาผมจะพยายามเล่นให้มันดีๆแล้วกันนะครับผมโดย combo ที่ผมจะใส่ไปจะเป็น combo อันนี้เลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือสะสมพลังนะผมก็คือลดเกจ ulti ทำให้เราเก็บ ulti ได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะอย่างที่สองเลยก็คือ ulti ใหญ่ขึ้นเนอะผมจู่โจมเนาะ perk ทองนะผมทำให้ ulti ของเราใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าเรามันจะไป combo กับอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพูดถึงเหตุผลเนาะ ส่วน rune โจมตีผมจะใส่เป็นอันนี้เดี๋ยวผมปลุกใจนะผมว่าคือหลังจากใช้ท่า ultimate อะพลังโจมตีเราจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสามวินาทีนะฮะแล้วก็บลักบั่นเหมือนเดิมนะครับผม rune ป้องกันเนาะ แล้วก็อันนี้นะผม rune หลักจะใจฉกฉวยพวกตานะฮะเนื่องจากเหตุผลจะคล้ายๆกับของที่ผมเคยทำคลิปนี้ไปเลยนะครับมันจะทำให้ heal ได้เยอะขึ้นนะผมและ combo กับอันเนี้ยทำให้ ulti เนี่ยโดนศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้นนะผมและ combo อีกนะผมมัน heal ตาม damage ที่เราทำได้นะฮะถ้าเราใช้ศัตรูโดนเยอะๆแล้วแรงด้วยเนี่ยก็คือปลุกใจบวกกับ enchant โจมตีนะครับผมแล้วแรงนะเออถ้าใช้โดนศัตรูแรงๆเราก็จะได้รับ heal ที่เยอะยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ โอเค enchant โจมตีพูดไปแล้วนะผมแล้วก็ enchant ป้องกันใส่เหมือนเดิมนะฮะ ต้น spell เนี่ยจริงๆผมจะแนะนำให้ใส่ spell นี้ไปนะผมฟื้นฟูหรือโล่เนาะเน้นยืนดีกว่านะผมแต่ผมแบบว่า เอา มันๆนะผมเออใช้ชาร์จใหม่ recharge นะผมมันจะได้แบบว่ามี ulti ใช้ได้ไม่ขาดสายเท่าไหร่นะครับ หวังว่าจะไม่เจอตีเดือดๆนะผมเนื่องจากว่าผมอัดแบบเร่งด่วนนะฮะเผลอๆจะเล่นรอบเดียวจะเนี่ย เป็นอย่างไรทีมอ่าฮ่าเดือดนะครับผมทีมเราค่อนข้างเดือดนะทีมเขาดิพูดผิดทีมหายละ ฮึบปาบ โอ้ยผมขอโฟกัสกับเกม skill ไม่โดน ยืนขอบขอบไว้โอเคสวยมากเพื่อน skill ปาบโอเคเอาออกไปหนึ่ง skill skill โอเค อุ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ปับ ปับโอเคเอาออก ปับเราไม่ต้องทำอะไรเยอะนะผมเราพยายามเอาเขาออกก็พอนะฮะ ชึบ support เพื่อน อ่ะฮะ โอเครอไปรอไป เราเป็นสายแทงที่เราต้อง support เพื่อนนะครับผม ulti ไปปับโอ้ยโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนช่วยดิผมครับ ขอบคุณครับโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยฮึบเกือบแล้ว ปั๊บเออได้เลือดอยู่นะครับผมโอเค ปั๊บ ปั๊บ โอ้ยโอ้ยเพื่อนช่วยทีผมครับ ฮึบ ปั๊บโอเคโดนคนเดียวเนอะผมได้เลือดมันนิดหน่อย เฮ้ยอุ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 ้ย โมจิเมมโดนโมจิเมมเอ้ย โอเคโอเค ฮึบ ฮึบ อ่าเกือบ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  ปั๊บ เอาออกโอเค ปั๊บเอาออกโอเค อันติ อืมโดนสองคนโอ้ยทำไมไปได้เลือดเลยวะ โอเคเรียบร้อยนะครับผมเป็นไง พยายามดินดินขอบไว้เนอะผมแล้วก็สังเกตนะผมเล่นซินดี้ต้องสังเกตคนนะฮะ เมื่อเขาแบบว่าอยู่ในสถานการณ์ที่หยุดนิ่งเมื่อไหร่หรือเขาแบบตีเสร็จแล้วนะผมเออเราก็ใช้ skill หลอยเขาได้เลยนะฮะถ้ารับไปเป็นมือสี่รับไปมือหนึ่งไม่ตายสักรอบนะครับผมประมาณนี้ มาหาห้องนานสักนิดหน่อยนะผมจะเจอคนเหมือนเดิมนะฮะโอเค รอบนี้เราจะลองเล่นแบบสาย aggressive นิดหนึ่งนะผมเราจะแบบว่าดุดุดันนิดนึงเนาะเออรอบแรกเราเล่นแบบ play safe นะผมเราเสนอการเล่นแบบดีๆเนาะ เหมือนผมจะเล่นเกมรุกเยอะไปหน่อยทุกคนพอดีว่าฝั่งผมมันไม่มีตัวบุกเยอะนะผมแล้วมันเป็นตัวพิราคิโอไงมันเป็นตัวเดียวเป็นตัวบุกพิราคิโอนะครับผมเออฝั่งเราเป็นแท้งสองนะฮะทำให้เวลาเราเล่นเกมแบบว่าบุกหนักเนี่ยมันจะ มันเสียเสียเสียทีมเพื่อน <laughs> เออเราต้องเล่นใจเย็นๆหน่อยนะผมเออเอาไว้เอาไว้เอาไว้รอบนี้แย่นิดนึงนะผมด่านไม่ค่อยเป็นใจกับเรานะฮะถ้าเราโดดพลาดเนี่ยเรามีโอกาสพุ่งลงเหวได้เลยนะครับผม โอเค อ่าฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปรับ ปรับเอาออก ปรับ ปรับเอาออกนะครับผม ปรับ ปรับเอาออกโอเค ปรับ ปรับโอเคเอาออก อ่าฮะเราไม่ต้องทำอะไรเยอะ โอ้ย ฮึบ ฮึบโอเคโอเคโอเคปล่อยเพื่อนเราตีไปนะผมเราอย่าอย่าไปแย่งเพื่อนตีนะฮะเวลาเล่นเกมนี้อย่าแย่งกันตีนะผม ถ้าแบบว่าเรารู้ว่าเราตีไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปตีนะผมเราเอาเขาออกไม่ได้เราก็ไม่ต้องตีเนาะ ฮึบ ปาบโอเค ปาบโอเค เมื่อกี้เหมือนเมาส์ผมมันเด้งหรือคีย์บอร์ดเด้งอะไรก็ไม่รู้ โอเคปาบ ฮึบ ฮึบอ่าไม่โดนไม่โดน โอ้ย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 อ่ะจบแบบง่ายได้ เวลาเรารู้ว่าเพื่อนตีอยู่นะผมถ้าเพื่อนเราเป็นตัวที่แบบผลักเขาออกง่ายอ่ะเราไม่ต้องไปแย่งเขาตีนะฮะ เอออย่าแย่งกันตีนะผมเราถ้าเราเห็นคนอื่นตีแล้วก็ปล่อยให้เขาตีไปเลยเนาะไม่ต้องไปแย่งกันนะครับผมมันจะทำให้ เราเอาเขาออกไปได้เปล่าๆนะฮะมันจะเป็นการขัด combo กันเปล่าๆนะผมแนะนำว่าเวลาเล่นกันเนี่ยถ้าเหลือคนสุดท้ายอ่ะปล่อยให้ใครก็ได้ตีไปสักคนหนึ่งนะผมอย่าไปแย่งกันตีนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมสำหรับตัวละครซินดี้นะครับผมก็สอนได้แค่สิ่งที่เป็น basic นะผมผมพูดได้แค่นี้ละกันว่าเป็น basic ของซินดี้นะฮะเออผมพูดหรือแนะนำได้แค่ basic ของซินดี้นะผมไม่สามารถลงลึกรายละเอียดได้ด้วยผมเนื่องจากว่าผมก็เล่นแค่เอาสนุกเนาะผมก็ไม่ได้ลงอะไรเยอะนะครับผมแล้วก็ ผมยังไม่ถึงขั้นนะครับผมยังไม่ได้ปรมาจารย์อะไรของซินดี้นะฮะยังไม่ได้เป็นศึกษาศึกษาอะไรเยอะนะครับผมก็แนะนำได้แค่ basic นะฮะซินดี้นะผมผมพูดได้เลยนะว่าเป็นตัวละครที่เล่นยิเดียได้ดีมากๆนะครับแต่ก็ต้องพึ่งฝีมือเยอะเหมือนกันนะครับผมโอเคนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนพูดอะไรเนี่ยบ๊ายบายครับ